อ๋อทายว่าครบสบายดีนะมุสอเบเนก้ากับเออเอ็ดฮักก์ฮักก์สบ้าสบายมีกูหลุถน่าชมมามาเบ่งรถเลยงามช่ยครับเห็นบ่ ลองติดเบ้งนะอฟ oh, <no. S 1> ังท้งเสียงมันจำชุ่มโน่้จำชุ้มนี่ทอมันนี่อยาหงนีม <c oughs> <c oughs> า่ะผู้มค่ะคุองคับเนานะ

No, <laughs> <laughs> lượt à, oh, vâng. à, này vẫn có hai anh ngọt anh em ngọt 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 này ngọt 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 สองลอยชาว์ี่โอโบแมนลอยชาว์ี่เสียฮ้ทำรถลงน้ำมันก่อนเนาะบ่ทนผู้ชมเห็นบ่เห็นบ่นะท่านผู้ชมนี่กระโมูให้เองเนาะเสื้อตุลีตุลีอ่ะใส่เสียสิวโอโบแมนเนาะตัดไปตามตุลีนะเด้อเปิดลงคลิปโอเคครับมาท่านผู้ชมฮ่าใช่หมูฮ่าลองขับรถนี่มาท่านผู้ชมมาเบิ่งหมูฮ่าขับรถเนาะอะไรก็คือนเท้าตุลีเนาะเนี่ อันนี้ก็เป็นอะซูปเปอร์นะรถซูปเปอร์เราอาเนื้อหาสิบปีนัเนอัน <laughs> นี้ก็หมูหาเองนะไป <proceeded> เบิ้งลองขับรถเป็นปะอสกัดไม่ได้สตาร์ทพังเอาเอาหมูับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วกลับมากลับมาเบิ้งมันกำลังหัดแบบขับถรถทำู้ชมเห็นบ่นย้อนละ้อ <c ười> นละลดลมได้ลดลมได้โอโอลองลดนี่ก็มึงเออมา <c ười> มันนี่เออฮักกะซมารีวิว รลดปือ่อาำส้มอันนี้บุ้มีช่างเนาะย้ำสันแตงเนาะถ้างเราซื้อใหม่เราชอบขั้นเกีคล้ายคล้ายทิมญี่ปุ่นหลนีบุ้มีปลายเ็นบอกเอาปลายออกนี่ขาดกัมเอาไปเอาไปแข่งอยู่อันอยู่สนามสนามแข่งเอ็ดพันรถดนกินกินนขารลอยคำส้มแห้งจ pues ีร้อนข้นี่เ็นบอก เออมาเบอร์สต ok ์เลยเฮนบอร์ทำผู้ชมนี่ยสต์สิบช่องเฮนบอรนี่ทั้งน้า14เล่งได้3,000ซีซีเครื่องจักรนี้มาเบอรเคร่อเจันี้เฮนบอท่านผู้ชมเครื่องจักรมันระบบตัวนี้ได้มันจังแห้งนีได้มันจังแห้ง cok pak serang pak no <laughs> ล้วเอากระทำส้มเบิ่งงี่สิแพ็กแนะ่เฮ็นบอกอันนี้ก็เป็นอ,อ,อันนี้ก็เป็นเงินเก็บห่อนล้วทำส้มเงินเก็บสิบป,ปีเฮ้ยโอ้ได้ไล่ดีเว่ยสบายตลอดชาดเลยนี่เห็นบก่กายสบายตลอดชาดเลยอันนี้ก็เป็นบอลหลังเตียง ก่อนหาตีนของเขาเนาะเม่สมปจักชงแล้วีเแต่เราเรียนพอสี่บ่ไลเอาถ้ำสม อันนี้ก็่เจออนน้มาแค่ห้ามแมวเนี่ยเห็นบ่าเปิดบ้านรถกันนี่ฮะก็กำลงังไปซื้อวไวไฟเนาะสับสมเห็นอันนี้ก็เป็นเบอร์วอตแอปอันนี้ไม่จะเคลอาคุณแพงเลยเนี่ยประมาณแสนสองแสนต่ำสุดดูน้ำม,มันก่กอนดูน้ำม,มันไลน์ <S <S> <S ไไ,ไ,ไ,ปไปหรอไปฮาดดี captain Oh, toca. Captain. Ka จะได้ก่องอันนก็เป็นตศัพทโนเกียจัดยกได้ดอกเนาะแพงแล้วเหลือออกเว้ยจกมืมนี เด้อๆนะชมคาสิเด้อเด้อมันบ่แม่นมันปักเสียวนผู้ชมเอ้ยเบิ่งเสียวผู้ชมบ่ฟังเสียงท่านผู้ชมเสียงมันสิแหงทําได้เดี๋ยฟังเสียงเด้อท่านผู้ชมเด้อเสียง300ซีซีนี่เบิ่งนี่ก่อนบจักมันเห็นบ่จัก300ซีซี คองดูดเครื่องได้ตัวนี้จะมาขักจักนี่ซื้อมาแพงตักเสียงักเสียงมัทัชมักเสียงมันาสิเลยเด้ออัาสิเลยเด้ออัวินเยด้อับช่มแลวเาิห้แหงเด้อักเียงมั เนกัวามาสิดับเอาสิรักกินของแม่ตม่ผู้ชมลักกินมเลเลือกเอา้าสีัะไรหอมสบายดีสบายดีใย่ให่อว้าว

เฮ้ยแม,มนปะวะสะสมเนาะอันนี้เขาสะสมเมียนกันหา,กา <c oughs> สกินก่น <c oughs> อนแทบแสบซ้ำซ คลิปรีวิวบ้านนี่ก็คอมเมนต์มาเนาะสำสมเนาะอ่าคลิปนี้ก็บมดเท่สำชมเนาะถ่ายมาฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์ห้เทองหาหาคลิปไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเหตุคล